สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอนุธิดาฟูมเฟือย หรือเรียกกันสั้นๆว่าคุณครูตุ๊กตา ค่ะในรายวิชาภาษาไทยวันนี้ คุณครูจะสอนเรื่องทบทวนพยัญชนะไทยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ คุณครูขอแจ้งจุดประสงค์การเรียน ของวันนี้ก่อนค่ะ 1. นักเรียนสามารถบอกพยัญชนะไทยได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถออกเสียงพยัญชนะไทยได้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการเรียน ค่ะนักเรียนยังจำพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวได้ไหมคะ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนอยู่ป.1 ยังจำกันได้อยู่ไหมคะว่าแต่ละตัวออกเสียงอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะสอนให้นักเรียน ทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะนักเรียนกอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอปะตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอนางมณโฑอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเณรอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่า ถอ ทอทหาร อ่านว่า ทอ ทอธง อ่านว่า ทอ นอหนู อ่านว่า นอ บอใบไม้ อ่านว่า บอ ปอปลา อ่านว่า ปอ ผอผึ้ง อ่านว่า ผอ ฝอฝา อ่านว่า ฝอ พอพาน อ่านว่า พอ ฟอฟัน อ่านว่า ฟอ พอสำเภา อ่านว่า พอ มอม้า อ่านว่า มอ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ ลอลิง อ่านว่า ลอ วอแหวน อ่านว่า วอ สอศาลา อ่านว่า สอ สอฤๅษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่า สอ หอหีบ อ่านว่า หอ ลอจุฬา อ่านว่า ลอ ออ่าง อ่านว่า อ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน การทบทวนพยัญชนะทั้ง 44 ตัววันนี้นะคะ อ่านออกเสียงกันถูกไหมเอ่ย ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะว่าอ่านออกเสียงแบบนี้ คุณครูอยากฝากให้นักเรียนนะคะ ไปทบทวนที่บ้านอีกครั้งนะคะว่า แต่ละตัวออกเสียงอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครู ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย